สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มา review การ์ด fight vanguard หรือว่า Buddyfight แต่อย่างใดนะครับผม เพราะในวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมกับรายการ Inbox Special นั่นเองนะครับผมก็ขอเท้าความก่อนนะครับ หลังจากที่ได้ทำการเปิดหน้าตัวเองไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ ทุกคนก็สนใจมากกับ background ข้างหลังของพี่ชินนะครับผมกับชั้นหนังสือการ์ตูนที่วางเรียงรายอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้พี่ชินเนี่ยแนะนำ review ให้ดูจังเลยว่าการ์ตูนที่อยู่ในชั้นข้างหลังพี่ชินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมคือแบบเสียใจมากไม่สนใจพี่ชินเลย ไม่ใช่นะครับผมไม่เกี่ยวกัน ก็ถ้าเกิดมีคน request มา มีคนขอมาโอเค ผมจัดให้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับการ์ตูนทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มหรือเปล่าวะจริงๆคือนับแบบคร่าวๆนะ ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าเล่มนะครับผมแต่มันเกือบๆจะถึงพันด้วย นับคือแบบนับทีแรกก็ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นับทีที่สองก็ หนึ่งพันหนึ่ง คือมันก็จะแบบนับไปนับมาก็คลาดเคลื่อน เอาเป็นว่ามันค่าเฉลี่ยมันคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เลยคิดว่ามันคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มละกันอ่ะดังนั้นนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนังสือทั้งหมดของพี่ชินนั่นเองนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มันจะมีอีกหลาย ๆ เล่มที่เก็บไว้นะครับผมมันมันไม่พอใส่ตู้อ่ะก็ใส่ลังไว้เฉยๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะพาไปดูที่อยู่ในชั้นทั้งหมดละกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมไปเลยสำหรับตู้หนังสือการ์ตูนของพี่ชินนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สาม ตู้ด้วยกันนะครับผมก็ตู้หนึ่ง ตู้สอง ตู้สามนะครับแต่ละตู้ก็จะมีการแบ่ง category แตกต่างกันไปโดยหนึ่งตู้ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะคล้ายกับพุงพี่ชินที่มี สาม ชั้นเหมือนกันไม่เกี่ยวนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูทีละชั้นเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลย ก็ เริ่มต้นที่ชั้นแรกนะครับอ่าชั้นแรกอันนี้จะเป็นการอ่าจริงๆแล้วคือเรียงไว้นะครับผมเพราะว่าเป็นชั้นการ์ตูนที่พี่ชินชอบมากที่สุดนะครับผมกับการ์ตูนเรื่อง Executioner นั่นเองไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะอันนี้จะเป็นการ์ตูนไทยนะครับผมเขียนโดยนักเขียนไทยเลยนะครับของสยามอินเตอร์คอมิกส์นะครับผมก็มีตั้งแต่เล่มหนึ่งนะครับผมไปจนถึงเล่มสามสิบห้าซึ่งไม่เล่มปัจจุบันเลยนะครับผมไอ้เล่มสามสิบห้านี่ผมซื้อมาซ้ำสองเล่มเลยนะตลกมากถ้าเกิดจะให้สังเกตแล้วก็นะครับผมสังเกตคือเล่มหนึ่งจนถึงเล่มสิบห้าเนี่ยพี่ชินยังไม่เคยแกะมาเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับไม่ใช่สิบห้าเล่มสิบสองใช่ยังไม่เคยแกะเลยเพราะว่าเคยให้เพื่อนยืมไป แล้วมันก็หายไปเลยไม่เอามาคืนนะครับผมงานสัปดาห์หนังสือปีสองพันสิบแปดเมษาก็เลยไปซื้อกลับมาใหม่นะครับก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ซีเรียสเรื่องการยืมเพราะเราเราให้ยืมอยู่แล้วครับผมแต่ตอนที่หยิบเล่มหนึ่งมาก็แค้นอืมเอาของฉันไปเล่มที่สองเอาของไปยังมาคืนรู้ไหมมันซื้อเล่มละกี่บาทก็ซื้อซื้อไปนะครับผมซื้อไปจนครบนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเรื่องแรกนะครับผมที่พี่ชินชอบยืมอ่านบ่อยๆนะครับ อ่าต่อมา เรื่องที่สองนะครับผม เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Night Bird นะครับผมมีทั้งหมดเจ็ดเล่มด้วยกัน อันนี้เนี่ยอ่าอันบอกว่ามันการ์ตูนเก่ามากนะครับพี่ชินชอบตรงนี้เพราะว่ามันอ่าเนื้อเนื้อหาค่อนข้างดีนะครับผมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสั้นๆแล้วกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าโจรนะครับผมโจรเหมือนกับพวกอะไรพวกลูแปงเหมือนกับพวกจอมโจรคิดพวกเนี้ยเป็นจอมจูนอ่าจอมให้จอมจูนจอมโจรอ่าผู้ดูความยุติธรรมละกันนะครับผมแต่ช่วงท้ายเรื่องก็ผสมวิทยาศาสตร์ดราม่ามาเต็มเลยนะครับผมคือในเรื่องมันแหวกแนวดีนั่นเองเรื่องถัดมาครับผมเบสบอลหัวใจกระเปิ๊บห้าเล่มจบครับผมเรื่องนี้เนี่ยฮามากนะครับแล้วก็ชอบงานลายเส้นของคนนี้ด้วยคือเขาเขียนโดล้อ gundam บ่อยมากก็เลยชอบนี่เป็นหนึ่งเรื่องที่แบบอ่านบ่อยเหมือนกันนะครับผมห้าเล่มจบ ต่อมาครับผมอันนี้เนี่ยหาเก็บครบมาได้จริงๆเดิมพี่ชินมีครบด้วยกับเรื่องแมปผจญภัยฝ่าจักรวาลนั่นเองนะครับผมก็จริงๆแล้วมี หนึ่งถึงสิบหก ครบเลยแล้วก็แต่ไม่มีเล่มจบนะครับแล้วก็มีตอนพิเศษสองเล่มคือมันหายหมดเลยให้เพื่อนยืมแล้วหายหมดเลยครับผมเรื่องอ่าแมปภาคต่อ The Next Sheet ก็เหมือนกันมีแค่ถึงเล่มแปดนะครับผมแล้วสำนักพิมพ์ก็ดองหายไปเลยไม่ไม่ไม่มาพิมพ์ต่อแล้วเล่มเก่าก็ไม่รีนะครับก็เลยกลายเป็นว่าซวยมากแต่ว่าเรื่องแบบนี้เขาก็จะโชคดีตรงที่ว่าไปเจอสแกนอ่านออนไลน์ในเน็ตก็เลยเอออย่างน้อยอ่านออนไลน์จนจบได้ก็ดีนะครับผมเป็นการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากอ่าชอบลายชอบคนแต่งด้วยเพราะคนนี้เขาเขียนคอสโบนด้วยครับผมคือคือการ์ตูนเขาค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสมา review แล้วกันนะครับอ่านี่จะเป็นชั้นแรกจบละ คราวนี้ชั้นที่สองนะครับผมชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นชั้น pokemon นะครับผมส่วนใหญ่เลยอันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ตูน pokemon ของเนชั่นนะครับอ่าจริงๆแล้วเล่มหนึ่งถึงสามหายอันนี้เป็นภาคภาคสอง Yellow นะครับผมแล้วก็ค่อยขึ้นภาคอะไรนะ Gold Silver มาเรื่อยๆยังหาหนึ่งถึงสามเก็บไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวไว้ต้องไปหาซื้อเก็บเพิ่มคือเคยมีเพื่อนยืมหายเหมือนเดิมนะครับ pokemon อ่า Special เนี่ยเป็นเซตที่พี่ชินชอบมากเพราะว่าคือดูการ์ตูน pokemon มาเยอะแต่บอกเลยว่าเกลียดเวอร์ชันซาโตชิบ้างนะครับเพราะว่ามันไม่สนุกอ่ะคือพี่ชินเป็นคนที่เล่นเกมก่อนที่จะดูการ์ตูนนะครับคือรู้จัก pokemon จากการเล่นเกมบอยก่อนภาคแรกเลยที่มันขาวดำอ่ะก็เลยรู้สึกสนุกกับการจับ pokemon มาวิเคราะห์ stat มาใส่ท่านะครับผมมาใส่ท่าพิเศษมา evolution แล้วเอาไปสู้กันคือเป็นคนอินกับการ pokemon battle มากกว่าอินกับเรื่องราวความรักความมิตรภาพดังนั้นเนี่ยจึงชอบ pokemon Special มากกว่าตรงนี้ว่ามันค่อนข้างจะโฟกัสด้านการต่อสู้ด้านการใช้เทคนิคด้านการใช้ท่าต่างๆใช้ item อย่างเงี้ยก็เลยแบบเออชอบซีรีส์นี้มากนะครับผมแล้วก็เป็น pokemon การ์ตูนเรื่องเดียวด้วยมั้งที่มันเขียนยาวได้ถึงขนาดนี้นะครับผมแล้วก็มีอันนี้ของนักวาดท่านอื่นที่จบในเล่มก็เออก็เก็บไว้นะหายากแล้วแล้วก็มีอันนี้คือที่มันเหลือก็เลยมาใส่ไว้ครับผมก็จะมีอ่า Brain Power จากโกนล้างโลกที่อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับอ่าตัวแอนิเมชันก็ไม่เคยหาดูได้สักทีนะครับผม กับเรื่อง Devilman สองเล่มจบอันนี้คือโอเกรสเป็นคนเขียนก็เลยชอบนะครับอันนี้เป็นเรื่องอ่าเทนโจอย่างอย่างผลงานเขาก็เหนือฟ้าใต้พิภพข้าเจ๋งก็เก่าอยู่ดีนะครับผมแต่คือเนื้อเรื่องเขาดีเรื่องนี้ผมชอบมากเนื้อเรื่องของเขาแบบค่อนข้างจะเป็นเนื้อเรื่องที่แหวกแนวไซไฟผสมปีศาจเข้าไปนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องที่แหวกแนวอีกเรื่องนึงอ่ะ ตู้ที่หนึ่งชั้นที่สองจบแล้วต่อมาตู้ที่หนึ่งชั้นที่สามครับผมโอ้ยลำบากนิดนึงต้องย่ออันนี้เนี่ยตู้นี้คือจะเป็นตู้ที่เป็นการ์ตูนที่ไม่ค่อยมีใครอ่านคือแบบคนในบ้านก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับผมแต่ผมชอบหยิบมาอ่านบ่อยๆมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ unique ดีเรื่องแรกครับผม Mister Full Swing นั่นเองอันนี้คือมันไม่ใช่สิบสองเล่มนะจริงๆแล้วมันมีข้างหลังอีกนะครับผมเนี่ยมันจะประมาณกี่เล่มจบเนี่ยอ่าเท่าไหร่นะยี่สิบสี่เล่มจบนะครับผมอ่าประมาณนี้คือมันก็จะเป็นการ์ตูนแนวเบสบอลนั่นแหละเบสบอลที่แบบตลกตลกฮาๆนะครับผมมีการใส่วิชาอะไรแบบประหลาดๆเข้ามาแบบปาบอลล่องหนได้อะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นการ์ตูนที่ผมอ่านแล้วผมเข้าใจกฎเบสบอลขึ้นมาทันทีเลยคือสมัยก่อนไม่เข้าใจว่าเบสบอลมันเล่นยังไงนะครับผมก็เลยต้องอ่านการ์ตูนและเข้าใจกฎกติกาไงคือมันก็ช่วยสอนเราอะอ่ะก็ดีมาก เรื่องถัดมานะครับผมโตเกียวอันเดอร์กราวอันนี้เนี่ยผมซื้อมาเพราะว่าไปเจอลดถูกมากในงานหนังสือสักรอบหนึ่งแล้วทุกวันนี้เชื่อไหมยังอ่านไม่จบ ยังอ่านไม่จบเลยคือว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะอ่านแล้วงงๆเนื้อเรื่องก็แบบมี plot hole เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่จบทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่แล้วยังไม่จบนะครับผมคือแบบอ่านได้เล่มนึงเบื่อแล้วไม่อ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลืมไปเลยเรื่องถัดมาครับผมโรงเรียนรวมเหล่าเผ่าเหนือเผ่าเหนือคนคนใช้ใช้คอคนด้วยนะซึ่งทุกวันนี้เราเลิกใช้กันแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ผมซื้อซ้ำมีเล่มสี่สองเล่มจริงไหมข้างหลังก็จะมีต่อนะมันจะมีเล่มจบนะครับผมอ่าประมาณกี่เล่มจบนะสิบกว่าเล่มจบมั้งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ชอบหยิบมาอ่านเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังไซคิกก็ค่อนข้างเจ๋งดีนะครับผมโอ้เรื่องนี้ผมชอบมากอ่าเรื่องด่วนขอป่วนด้วยนะครับผมไม่มีใครรู้จักเลยเรื่องนี้เก่ามากแล้วก็ไม่ดังมากแต่ว่าเนื้อหาดีมากเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นมาอยู่ในกิจการบ้านส่งของนะครับผมเป็นอ่าวาไรตี้ comedy น่ารักน่ารักไปนะครับผมอ่านเรื่องนี้แล้วมีกำลังใจคือแบบพระเอกมันเป็นคนทำงานบริการไงก็เลยเออเฮ้ยการที่เราทำงานบริการอย่างเงี้ยมันจิตวิญญาณของงานบริการมันคืออะไรเรื่องนี้ดีมากนะครับผม เรื่องถัดมานะครับผมอ้าวทำไมเรื่องอ่า Fishing Boy พินทาโร่เจอเหลือแค่เล่มสามข้ามไปนะครับผมคนเขียนนูเบไงอ่าตอนนั้นเทพยุคก็เก็บไม่ครบนะครับเก็บครบแต่ว่าหายนะครับผมเล่มหนึ่งหายอย่างเงี้ยเล่มสิบหายอย่างเงี้ยไม่รู้ใครยืมไปแล้วไม่คืนนะครับเศร้ามากแต่ก็ดีที่ตรงว่าอ่าตอนนี้ทำคลิปนี้เนี่ยอนิเมะซีซั่นใหม่เขาทำเรื่องนี้ rerun ซึ่งเหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆก็ดีใจมากนะครับเรื่องถัดมา plus อนิมาครับผมเรื่องนี้ก็เหมือนจะน่ารักใสๆแต่ว่าแฝงข้อคิดเยอะมากก็เลยชอบเหมือนกัน อ่าเรื่องนี้ต้องขอแนะนำว่าผมกับ เอ็ม ซี โร่ นั่นเองเรื่องอ่าเรื่องราวของอ่าคือนักเขียนคนเนี้ยเขียนมันจะมีช่วงนี้แบบบูมมากแล้วช่วงนี้ก็หายไปเลยไม่รู้เขียนเรื่องอะไรต่อนะครับผมแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนเวทมนต์ที่พระเอกใช้เวทมนต์ไม่เป็นแต่ว่าทะลึ่งเข้าไปแล้วแบบได้แรงสูงต้องก็ต้องเนียนไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เจอละพินทาโร่อยู่นี่เอง อ่ะใครมาใครมาสลับก็ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งก็ผมกับ Fishing Boy พินทาโร่การ์ตูนตกปลานั่นเองนะครับผมก็คนเขียนเดียวกับคนเขียนเรื่องนูเบมือสุราปีศาจนะครับผมก็เป็นการ์ตูนตกปลาที่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง โอเคมาดูด้านล่างครับผมด้านล่างนี่เป็นพวกเซตมหากาพย์การ์ตูนที่โคตรยาวกว่าจะจบนะครับก็เรื่องแรกนะครับผม Get Backer อ่าอันนี้เป็นการ์ตูนที่แรกๆก็เอ้ยเหมือนกับแค่ในเรื่องของคู่หูพระเอกทวงคืนของธรรมดาเป็นอาชีพนักทวงของหลังๆเริ่มบานปลายการต่อสู้มุเคนโจแล้วไปหมดเลยนะครับผมผมซื้อมาครบเซตแล้ว อ่านแค่อ่านจบ complete อะแค่รอบเดียว เดี๋ยวมีโอกาสจะอ่าน complete อีกรอบหนึ่งนะครับผม เรื่องถัดมาซามูไรพเนจรชอบมากกับอ่ากับเคนชินนะครับผมอันนี้เนี่ยผมอ่าเก็บอ่าเก็บแบบตีพิมพ์รอบที่สองนะครับผมที่เขาทำกระดาษดีขึ้นเพราะว่าอ่ารอบแรกเนี่ยสภาพดูไม่ได้แล้วอ่านจนเย็นหมดแล้วก็เลยซื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งมาเก็บไว้นะครับผม ถัดมาอ่า จี ที โอ นะครับผมอันนี้เนี่ยผมซื้อแค่ภาคแรกนะภาคต่อไม่ได้ซื้อละเพราะว่าอ่านสแกนในเน็ตเอานะครับผม อ่าเรื่องถัดมาเรื่องนี้ชอบที่สุดนะครับล่าล้างกางเขนเลือดเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับแวมไพร์ที่พระเอกแม่งโคตรเทพแบบโดนแดดก็ไม่ตายทำอะไรก็ไม่ตายแล้วแบบมีชีวิตอยู่เพื่อเผ่าพันธุ์อย่างนี้คือคือมันเป็นการ์ตูนที่เหมือนกับฝ่ายดีฝ่ายชั่วสู้กันแต่หมายว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกนะครับผมกลายเป็นว่าก็ต้องหาทางทำให้ happy ทั้งสองฝ่ายเออมันก็จบได้ดีนะครับผมเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่อยู่ในความทรงจำและดีมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะหาได้แล้วเก่ามากนะครับผม อ่าเรื่องสุดท้ายก็อ่าเรื่องยอดหักเหลี่ยมยอดนักชิมนะครับผมก็คนนี้เนี่ยเขียนการ์ตูนอาหารบ่อยมากไม่จะเป็นไอ้เจ้าหนูซูชิหรืออะไรต่างๆเขียนเยอะมากๆครับผมเพียงแต่ว่าอ่าส่วนมากก็จะไปยืมเพื่อนเพื่อนอ่านเอามีไอเนี่ยเขาเขียนแค่สี่เล่มจบอ่ะก็เลยซื้อเก็บนะครับอ่านแล้วหิวตลอดเลยอ่ะนี่คือชั้นแรกนี่แค่ชั้นแรกเองนะนะครับผมเยอะมากมาดูชั้นที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับผมตู้ที่สองสิตู้ที่สองเนี่ยก็อ่าชั้นแรกนะครับผมก็จะเป็นผลงานของอาจารย์เคนนากามัตสึนั่นเองก็มีเนกิมะนะครับผมอ่าคุณครูจอมเวทมี love ฮินะนะครับผมอ่าจริงๆแล้ว love ฮินะมันประมาณสิบสี่เล่มจบมั้งแต่ว่าผมมีแค่หนึ่งถึงเจ็ดเพราะว่าเล่มที่เหลือเนี่ยเพื่อนยืมยืมไปไม่คืนนะครับผมไม่ใช่ยืมไปไม่โกงยืมไปไม่คืนผมก็เลยต้องไปซื้อของอ่าของของ third party นะครับผมโอตาคุคอมิกเล่มนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเจ็ดเล่มที่มันเหมือนเหมือนกับเล่ม full เลยนะครับผมก็ใส่จบอันนี้เนี่ยมีข้อดีคือมันไม่เซ็นเซอร์ครับมันจะไม่มีขวับไม่มีพลึบไม่มีอะไรเลยเรียกได้ว่าเป็นของ rare ซึ่งถามว่าผิดลิขสิทธิ์ไหมก็ผิดแหละแต่ว่าเราก็อยากได้ของดีๆไงก็เลยจัดมานะครับผมกระดาษก็ดีมาก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่า ยู คิว Holder นะครับผมซึ่งก็เป็นภาคต่อของเนกิมะนั่นเองจริงๆแล้วผลงานของเคนกามัตสึมันจะมีเรื่อง เอ ไอ Think So อีกเซตหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นของน้องสาวพี่ชินก็ ไว้ที่ห้องเขานะครับผมตอนนั้นคือก็ไม่ได้รวยซื้อไม่ไหวหมดเนาะอ่ะเซตถัดมาครับผมกับเซตการ์ตูนที่เกี่ยวกับการ์ดนะครับผมก็จะมีนี่เลยยูกิโอเกมกวนคนอัจฉริยะนะครับผมภาคหนึ่งสัมภาษณ์สัมภาษณ์เยินมากนะครับอ่านจนเยินมากเป็นการ์ตูนที่อ่านบ่อยที่สุดแล้วนะครับผมก็จะมีภาคหนึ่ง ภาคยูกิโอ R อันนี้ไม่ใช่เรท R นะ อันนี้เป็นภาคต่อสั้นๆนะครับผมภาคที่ที่ทำมาเพื่อขายการ์ดโดยเฉพาะภาค จี เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งซึ่งทำไมถึงต้องซื้อ จี เอ็กซ์ มา คือเนื้อเรื่องของการ์ตูนภาค จี เอ็กซ์ แบบหนังสือการ์ตูนกับแบบทีวีเนื้อหาคนละแบบนะครับ ไม่เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะขายพวก R พวก m อ Hero ตระกูล The Earth นะครับผม Absolute Zero M Hero ต่างๆนะครับ จะขายคนละเซตกัน ก็เลยต้องมาอ่านเพื่อจะได้รู้เรื่องนั่นเอง แล้วก็จะมี Death Note ครบเล่มอ่าครบครบทุกเล่มนะครับผมการ์ตูนที่เล่มบางๆ แต่อ่านโคตรนานนะครับ Digital Lady นะครับผมการ์ตูนของแคลมนะครับผมซึ่งหาไม่ได้แล้วนะครับผมนี่คือโคตรโคตร rare โคตร limited ถึงขนาดใส่ปกไว้เลยอ่ะเป็นการ์ตูนที่ภาพสวยเนื้อหาดราม่าหนักมากนะครับผมไม่เหมาะกับเยาวชนที่โลกสวยนะครับผมคือมันแฝงข้อคิดแหละการ์ตูนสวยๆน่ารักน่ารักแฝงข้อคิดเยอะนะครับ แล้วก็มี Cardfight Vanguard นะครับผมอันนี้เนี่ยซื้ออ่ะคือเนื่องจาก Deck Space มันดองนานมาก ก็เลยซื้อถึงแค่ประมาณเล่มหกแล้วก็หยุดไปนะครับผมรอยาวๆค่อยซื้ออีกทีหนึ่ง เรื่องถัดมาครับผมอ่าจอมเวทพิทักษ์ฝันอันนี้การ์ตูนของอาจารย์ลิวลี่จิถ้าจะอาจารย์ลี่จินะครับผมเป็นการ์ตูนแนวลายเส้นเฉพาะตัวของเขานะครับก็เราค่อนข้างจะแฝงความเป็นนามธรรมเยอะมากเป็นตัวที่หนึ่งเรื่องที่แบบอ่านักเขียนมันแต่งเรื่องเก่งอะไรชอบ อีกเรื่องหนึ่งก็กันริวนะครับผมเป็นการ์ตูนที่ชอบเพราะว่าพระเอกไม่ใช่มูซาชิแต่พระเอกเป็นโคจิโร่ซึ่งนานๆทีจะเจอนะครับผมดีมาก อีกเรื่องหนึ่งอ่าเฮเว่นนะครับผมหลุดโลก Restaurant อันนี้เป็นการ์ตูนแก๊กตลกตลกเกี่ยวกับทำอาหารร้านอาหารอิตาลีนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตุ๊กตามหาเวทการ์ตูนนี้คือมันมาลดก็เลยซื้อมาไม่ค่อยสนุกครับผ่านๆไป อ่าก็จะมีโลโบมารุนะครับผมการ์ตูนหุ่นเย็ดอ่าหุ่นเหล็กยอดนักสู้แนวเอาหุ่นยนต์มา battle คล้ายๆอารมณ์ล็อกแมนครับผมลายเส้นเป็นลายเส้นที่แบบค่อนข้างจะ unique ก็เลยลองซื้อมาและเนื้อเรื่องก็ดีนะค่อนข้างใช้ได้ครับ อ่าต่อมาครับผมหนุ่มน้อยปริศนาเกโดก็เกี่ยวกับแนวสัตว์แปลกๆนั่นเองเรื่องนี้ก็สนุกอีกเรื่องหนึ่งคนเขียนเดียวกับนูเบนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็อ่ามันเหล็กแดนเถื่อนนะครับผมคืออาจารย์คนเนี้ยพี่ชินซื้ออ่านเพราะว่าเขาเขียนเรื่อง gundam แอสเทก็เลยซื้อมาอ่านนั่นเองแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไรมาก ชั้นที่สามนะครับผมอ่าก็จะมีเรื่องโรงเรียนนักสืบคิวอ่าการ์ตูนแนวนักสืบนะครับผมก็คนเขียนเนี่ยกับคินไอจีนั่นเองแต่ว่าเก็บคินไอจีไม่ไหวนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันออกมาเยอะมากๆซื้อไม่ไหวจริงแต่ว่าพอดีกับพอเขาเขียนคินไอจีจบปุ๊บอ่ะออกนักสืบคิวก็เลยซื้อเก็บนั่นเองทุกวันนี้เนี่ยก็ก็คงไม่ซื้อคินดะเพิ่มเพราะอ่านจนพรุนแล้วยืมเพื่อนอ่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเซียนบะหมี่สีรุ้งนะครับผมอ่าอาจารย์คนนี้เนี่ยก็เขียนมาหลายเรื่องเหมือนกันแต่ว่าเขียนเรื่องนี้แล้วปังนะครับผมก็เคยเขียนการ์ตูนฟุตบอลมาก่อนอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้อาจารย์แกเขียนได้ยาวมากแล้วก็เขียนการ์ตูนราเมงได้อร่อยมากนะครับผมได้น่ากินมากจริงๆก็เลยชอบ แล้วก็จะมีภาคภาคเหมือนกับภาคภาคต่อก็ไม่เชิงเพราะมันเกี่ยวข้องกันน้อยมากๆนะครับผมมีการพูดถึงน้อยมากกับนารุโตยะนั่นเองก็ในเรื่องคล้ายๆกันนะครับ มาถึงการ์ตูนอีกเรื่องนึงซึ่งแบบ ไม่มีใครชอบเรื่องนี้เลยแต่พี่ชินชอบมากกับบทเพลงกำลับมารฮาเมลุนนะครับผมก็ลายเส้นพิสดารอีกแล้วนะครับคนแบบคือคือมันเป็นถ้าเกิดมาอ่านตอนนี้คือลายเส้นมันพิลึกมากสัดส่วน detail มันโคตรเพี้ยนน่ะแต่ว่าเนื้อหาดีมากเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับอ่าเขาจะตั้งชื่อตัวละครตามเครื่องดนตรีต่างๆวิโอลาอะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งดรัมอย่างเงี้ยเป็นตัวละครเป็นชื่อตัวละครนะครับผมอ่าเอาเครื่องดนตรีมันตั้งชื่อตัวละครแล้วแล้วเนื้อหามันแน่นมากนะครับอ่านแล้วพีคว่าอ่านแล้วแบบกินใจมากเป็นแล้วแล้วก็แฝงความตลกตลกเป็นระยะระยะคือตอนแรกมันเป็นการ์ตูนแก๊กตลกแหละแต่สักพักหนึ่งแบบก็เริ่มเริ่มเข้าทางสายจ้ำไงกลายเป็นแบบการ์ตูนบู๊สู้สมันทันแหลกสนุกมากแนะนำก็ผมแนะนำ แต่หาซื้อไม่ได้แหละคือพวกนี้มันจะมีแต่การ์ตูนเก่าๆนะครับหายากมากแล้วก็จะมีการ์ตูนซึบาสะภาคเยาวชนโลกอ่าผมซื้อเก็บเพราะผมชอบภาคเยาวชนโลกที่สุดภาคอื่นมันก็จะยืดเยื้อบ้างหรือน่าเบื่อบ้างแต่ว่าเยาวชนโลกเนี่ยชอบแล้วก็มันมีทีมไทยด้วยไงชอบ ต่อไปจะเป็นอ่า Dragon Quest อันนี้รู้สึกจะเป็นในเรื่องของ Dragon Quest ภาคภาคหกมั้งอภินิหารดาบเทวดาคือเล่นเกมมานะครับและนี่ไม่เป็นภาคต่อของภาคที่พูดถึงลูกๆของเขาก็เลยซื้อมาอ่านนะครับผมก็ น่ารักสดใสนะครับ ชั้นสุดท้ายของตู้ที่สองอันนี้คือยกให้เขาเลยกับยอดหนังสือจิ๋วโคนันนั่นเองนะครับผมทั้งหมดแปดสิบเก้าเล่มคือ complete จริงๆมีครบทุกเล่มครับแปดสิบเก้าเล่มคือเยอะมากนะครับผมบางเล่มนี่คือไม่แกะที่ไม่แกะเพราะว่ามันหายแล้วก็เลยซื้อมาใหม่นะครับผม นี่คือเป็นอ่า complete set จริงๆนะครับอย่างเนี้ยปกหายใครไม่รู้ทำปกหายเพื่อนยืมอะไรเงี้ยก็นี่จะเป็นทั้งหมดของตู้ที่สองนั่นเองนะครับผมมีกินไดจิแซมนิดหน่อยและก็มาถึงตู้สุดท้ายตู้ที่สามซึ่งพี่ชินขอนำเสนอมาครับผมเพราะว่าตู้นี้ทุกชั้นจะมีแต่หนังสือเกี่ยวกับ gundam แทบทั้งสิ้นนะครับผมชั้นหนึ่ง gundam สอง สามมีแต่ gundam ทั้งสี่ชั้นนะครับผมซึ่งเป็นแบบ complete collection ก็จริงก็ไม่ complete หรอกแต่ว่าเยอะมากที่สะสมมาตั้งแต่วัยเยาว์นะครับผมสะสมมาเป็นเวลาสิบปีเลยมีอะไรบ้างจะขอ review นะครับผมก็เริ่มที่ gundam ภาคแรกเลยครับผมกับอ่า gundam Side Story นะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีชื่อเรียกเป็นทางการหรือเปล่าเพราะว่านี่เป็นสำนักพิมพ์อ่า third party นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่า gundam จี โอ ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับผม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้า สีส้มสีน้ำเงินนั่นเองก็ออกมาสามเล่มจบนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเล่มสามจริงแล้วเป็นภาคอีฟคือถ้าเกิดไอตัวหัวเหลืองไม่ตายจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองคือสนุกมากว่าสนุกมากนะครับผม ตามมาด้วยนะครับอ่าอันนี้ผมซื้อซ้ำมาสองเล่มนะครับผมกับอะไรนะกองร้อยม้าเหล็กนะครับผมอ่าหุ่นรบอวกาศกองร้อยม้าเหล็กก็จะเป็นในเรื่องพระช่วง ยู ซี นะครับผมในเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับทหารซีออนที่แบบที่ที่เขาต้องขี่วัปปะนะครับผมพวกขี่ไอ้เครื่องมอไซค์เล็กๆโฮเวอร์นั่นเอง แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้สุดยอดมากกับ Gundam Legacy นะครับผมสามเล่มจบมันคือการเติมเนื้อเรื่องของ side story ต่างๆมาให้สมบูรณ์นะครับคือ gundam อธิบายไว้ก่อนว่าหนังสือที่ผมเก็บเนี้ยก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ครบเล่มภาค side story มันเยอะมากภาค Blue Destiny อ่าภาคเยอะไปหมดเลยนะครับผมซึ่งจริงภาค Legacy เนี่ยมันจะสรุป side story ทั้งหมดรวมกันคือคือก่อนจะอ่าน Legacy ได้คุณต้องอ่านไอ้ตัวนี้มาก่อนแล้วก็ต้องไปอ่านอะไรนะอ่านอ่านภาคทีมนู้นทีมนี้ทีมนั้นประมาณสามอ่าอ่านภาคมัดล็อตด้วยอ่านประมาณสามภาคถึงจะอ่านอันนี้แล้วเข้าใจนะครับเพราะมันจะเป็นการยำทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ปิดบทสรุปเลยว่าสุดท้ายแล้วพระเอกของทั้งสามภาคมันไปทำอะไรกันต่อนั่นเองเป็นอะไรที่แบบ rare มากๆนะครับผม เรื่องถัดมาก็จะเป็นอ่าภาคของอะไรนะตัวสไตรเกอร์หุ่นอ่าหน่วยขับไล่สหพันธ์หุ่นรบอะไรหุ่นหุ่นรบ อวกาศ gundam gundam ภาคหน่วยขับไล่สหพันธ์นั่นเองนะครับผมจะเป็นอีกภาคหนึ่งที่อ่าเกี่ยวกับจิมสไตรเกอร์นะครับผมก็เนื้อหาดีแน่นอีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าหมวดวิสุทธ์ gundam คาตาน่าซึ่งตัวนี้เนี่ยดองไว้ที่สามเล่มนะครับเขาไม่พิมพ์ต่ออันนี้ก็จะเป็นภาคต่อของของไอของตัวนี้นั่นเองครับผมเป็นภาคต่อกันนะ แล้วก็จะมี side story นะครับผมอันนี้เรื่องราวของภาค Blue Destiny นะครับอ่าได้มาหนึ่งตัวอันนี้ภาค gundam นินจานะครับอันนี้ไม่อยากนับเป็นไทม์ไลน์หลักเลยเรียกโลกคู่ขนานดีกว่านะครับผมแล้วก็มีภาค ศูนย์แปดศูนย์ นะครับผม War in Pocket ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น The Movie มาตัวหนึ่งก็เก็บมาเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนด้วย แล้วก็จะมีเวอร์ชัน Moon อ่า Gundam Moon Crisis อันนี้อะไรเรื่องของเซตาพูโตนิสนะครับผมคือพูดไปไม่มีใครรู้จักหรอกเพราะมันเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่ไม่ถูกนับเป็นไทม์ไลน์หลักนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็จะมีภาคเสริมของภาคยูนิคอนนะครับผมอีกหนึ่งอีกสองเล่มจบ gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมอ่า gundam X เวอร์ชันมังงะนะครับ Turn A เวอร์ชันมังงะนะครับผมแล้วก็จะมี Crossbone Gundam Crossbone Gundam นะครับผมไม่รู้ว่าต้องอ่าน Crossbone X หรือเปล่าแต่รู้สึกว่าจะแค่ Crossbone เท่านั้นนะครับผมครบทุกภาคเลยซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดละเพราะว่าคนวาดเป็นคนที่วาดเรื่องเดียวกับเรื่องแมปนะครับผมชอบมากชอบสุดๆนะครับผมเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องดีเป็นงานที่ที่ดีดีมากๆอ่ะแต่ไม่มีอนิเมะอ่ะก็แนะนำให้หาอ่านทุกวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับก็ออกภาคแรกมาออกภาคสกันฮาร์ดเล่นเล่นเล่นมาหนึ่งภาคออกภาค Seven Steel นะครับผมซึ่งโคตรสนุกออกภาค Ghost เสริมมาแล้วจริงๆก็ค้างที่สามเล่มคือญี่ปุ่นภาค Ghost มันจบแล้วแล้วไปต่ออีกภาคหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีภาคอ่า gundam เอ็กซ่านะครับซึ่งเป็นเรื่องเรื่องที่เอาอิงจากอ่าเกม Gundam Versus นะครับผมมามาเขียนนั่นเองก็สนุกนะครับผมคุณจะได้เห็นเรื่องราวของโลก gundam ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมเจ็ดเล่มจบ หมอวิสุทธ์ gundam เอ็กเซอร์เป็นเรื่องนี้ที่ชอบมากนะครับผมก็เกี่ยวกับ Red Rider เป็นตัวหุ่นทดสอบของเพลไรเดอร์นั่นเองออกสามเล่มราคางไว้อยู่นะครับแล้วก็มีอ่า Kid and Build อันนี้หนึ่งเล่มเดียวจบน่าจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Build Fighter นะครับผมแต่ไม่ค่อยสนุกดูแล้ว ติงตองติงตองเด็กๆไปนะครับอ่าชั้นหนึ่งจบแล้วโอ้ยนานมาก ชั้นที่สองก็ยังเป็น gundam อยู่นะครับผมอ่าก็จะมีภาคอันนี้ภาคเสริมของยูนิคอนนะครับ Across the Sky ซึ่งขายตัวอะไรนะ อ่า gundam อะไรนะตัวตัวนี้ลืมชื่อละอะไรใครๆสักอย่างนะครับผมคือตัวนี้พี่ชินซื้อโมเดลมาต่อเลยนะซื้อซื้อมาสองกล่องด้วยเพราะต่อทางล่างหุ่นยนต์แล้วก็ร่างยานนั่นเองคือไม่ได้ไม่ได้หยิบมานานแล้วเลยลืมชื่อนะครับผมไม่ได้หยิบอ่านนานแล้วก็ใครจำชื่อได้บอกพี่ชินด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม อ่ะก็ดองไว้สามเล่มแล้วก็ไม่ออกเลยงอนมากนะครับคือสยามชอบดองการ์ตูน gundam มากอ่ะงอนน่ะ แล้วก็จะมีภาค เอ็ม เอส วี อาร์ นะครับผมภาคของจอห์นนี่ไลเดนนั่นเองก็ดองไว้ไม่จบภาคนี้คือการเมืองโคตรหนักอ่ะเป็นการ์ตูน gundam ที่แบบอย่าเป็นการ์ตูน gundam เลยบู๊กันโคตรน้อยคุยกันโคตรนานการเมืองล้วนๆนะครับผมอ่ะอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวสบายๆนะครับผมใครดู Build Fighter มานะครับ Gundam Build Fighter มาต้องซื้อเรื่องนี้ครับผม Gundam Build Fighter Amazing เรื่องราวของเมจินคาวากุจินั่นเองว่าก่อนจะเป็นเมจินเนี่ยฝ่าฟันอะไรมาบ้างนะครับผมซึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงภาคทลายเลยนะก็ต้องซื้ออ่านนะครับผมห้าเล่มจบสยามเพิ่งปล่อยจบเมื่อเร็วๆนี้นะครับผม Gundam Thunderbolt ซื้อเล่มสี่มาสองเล่มนะครับผมแล้วก็เล่มเจ็ดยังไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าดูอนิเมะก็ได้นะครับผมเลยไม่ได้ซื้อมา มุสุด Gundam Seed Remaster นะครับผมซื้อได้สองเล่มหยุดซื้อเพราะว่าไม่ค่อยสนุกครับอ่ะต่อไปที่ซีรีส์ที่ภาคภูมิใจมาก Gundam Seed Astray ครับผมเรื่องราวของ Red Flame นั่นเองเก่ามากหาไม่ได้แล้วนะจ๊ะนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้ตีตีมันตีพิมพ์ซ้ำแต่ก็ผลิตน้อยอยู่ดีนะครับเรื่องราวภาคเสริมของ Gundam Seed นั่นเองใครเป็นแฟน Gundam Seed ไม่อ่านเรื่องนี้คือโคตรพลาดแล้วผมมันจะเสริมในเรื่องต่างๆเยอะมากนั่นเองแล้วก็มี Gundam เอส ที อาร์ ซึ่งมันจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันนะครับผมนะคนเขียนคนละคนกันซึ่งก็ต้องอ่านให้ครบเพราะว่าเรื่องราวคือต้องอ่านต้องอ่านของนักเขียนสองคนน่ะเรื่องราวมันถึงจะ complete นะครับผม แล้วก็จะมี Gundam Seed X Astray ซึ่งก็จะเป็นภาคต่อสั้นๆของ Seed Astray นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวของอ่า อ่าของอะไรนะเลวี่นะครับผมอาจจะอ่านพาเลรี่จำชื่อไม่ได้ละก็หุ่นสู้กันเพิ่มนั่นเองของ Dead North นะครับกับ Hyperion แล้วก็จะมี Destiny Astray นะครับผมก็จะเป็นภาคอ่าภาคเสริมในช่วงของ Gundam Seed Destiny นั่นเองเกี่ยวกับเจ้าอ่า gundam นักข่าวนะครับผมตัวนี้ก็ในเรื่องดีอีกตัวหนึ่งนะครับก็ของสยามออกสามเล่มแล้วไม่ออกเล่มสี่สักทีนะครับผมอ่าแต่พี่ชินมีของเวอร์เก่าสี่เล่มจบคือแบบ ตอนแรกไม่รู้ไงนึกว่ามันออกว่ามันมันออกมารีคือคือตอนแรกอ่ะซื้อซื้อสี่เล่มนี้มาก่อนแล้วทีนี้เนี่ยในเล่มหนึ่ง สอง สามมันจะมีพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสริมมาให้ก็เลยต้องซื้อมาอ่านเพื่อที่จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประมาณสองหน้าในหนังสือเล่มเนี่ยคิดดูแล้วกันลงทุนมากต่อไปก็เป็นซีรีส์ภาคเสริม Double O ครับผมจะมี Double O F Double O I Double O I สอง สาม หนึ่ง สี่นะครับผมก็จะเป็นภาคอ่าภาคเสริมของ Gundam Double O นั่นเองใครดู Double O มาไม่อ่านพวกนี้ก็โคตรพลาดนะผมต้องไปหาอ่านครับสำคัญมากยังพอหาซื้อได้อยู่แล้วก็จะมีเหล่าผู้สร้าง gundam ครับผมอันนี้เนี่ยคนเขียนคนเดียวกับเบสอาร์เบสหัวใจกระเปิบแล้วก็ gundam gundam หลายๆเล่มนะครับผมก็อ่านได้สนุกดีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนี้ออกก่อน ต่อมาก็จะเป็น gundam ครับ gundam เยอะมากบอกไว้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ จะเป็นมูสึ gundam วิงภาค Endless Waltz นะครับผมภาคภาคที่อ่าทำขึ้นมาเพื่อขายของเล่นนั่นเองนะครับก็ยังไม่จบนะครับผมต่อไปจะเป็นพวกซีรีส์ gundam ที่ไม่ใช่ไทม์ไลน์หลักแล้วไม่ใช่ gundam อวกาศก็จะมีอ่านี่ซีรีส์พวก gundam อ่า gundam ซามูไรนะครับผม gundam มูชะก็จะเริ่มตั้งแต่ภาคคุณขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดภาคแรกต่อด้วยนักรบสายเลือดใหม่นะครับผมภาคก๊อตมารุต่อด้วยนะครับผมอ่าตำนานดาบโทฮะนะครับจริงๆไอ้สองนี้ไม่ได้ต่อกันแล้วก็มีภาคนักรบแห่งแสงซึ่งขายวิง gundam นะครับผมแล้วก็จะมีวิง gundam ภาคอัศวินนั่นเอง แล้วก็มี เอส ดี gundam นะครับผมตำนานฮีโร่ซึ่งก็จะผสมกันนะครับผมระหว่างอัศวินกับซามูไรนั่นเองก็จะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งนะครับแยกไป ต่อไปจะเป็นการ์ตูนแก๊กครับผมซึ่งโคตรชอบเลยกับ gundam gundam ซึ่งแบบไม่จบสักทีมันเป็นรวมเรื่องสั้นเรื่องสี่ช่องการ์ตูนโดจินของ gundam นะครับผมอย่างไอเนี้ยมันออกมาหนึ่งเล่มแล้วก็หายไปเลยวันมาของท่านชาเงี้ยการ์ตูนแบบการ์ตูนแก๊กตลกนะครับผมเสียดาย อันนี้ หาผมขาด ผมขาดเล่มสองกับเล่มหกนะครับผมกับอ่าอะไรนะ gundam บอยนะครับผมที่มันแบบเอาหุ่น gundam เข้าเครื่องคือคือมันคือการ์ตูนแนว gundam บิลไฟเตอร์ในเวอร์ชั่นยี่สิบปีที่แล้วนะครับผมคือจริงๆการ์ตูนประเภท gundam บิลไฟเตอร์มันมีเยอะอยู่แล้วในสมัยก่อนนะครับอย่างเช่นเรื่องเนี้ยหรือพัมเมอร์วอร์เงี้ยก็ทำนองเดียวกันเลยอัศวินสมองกลด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันมันไม่ค่อยดังในบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็จบๆไป อ่ะต่อไปก็จะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับ Super Robot นะครับผมคือพี่ชินเป็นคนเล่น Super Robot ทุกภาคอยู่แล้วนะครับภาคเริ่มเล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยที่มันค่อยๆเดินทีละช่องอ่ะก็แน่นอนว่าพวกนี้มันจะมี gundam ในเรื่องติด gundam ติดมาด้วยก็เลยต้องซื้อเก็บไว้นะครับผมแล้วก็ติดแล้วก็ซื้อภาค ชินเกเตอร์เก็บมาด้วยนะครับมีการ์ตูนแก๊กอีวานเกเลียนฮาหลุดโลกด้วยซึ่งก็ไม่ไม่สนุกเลยไม่ฮานะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องเสริมของโค้ดเกียร์นะครับผมมันไม่ใช่เนื้อเรื่องเสริมมันคือจักรวาลคู่ขนานละกันอย่างเช่นเนี่ยภาคในแมนนารีนะครับผมก็ว่าไปและก็มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม review เหนื่อยมากการ์ตูนเก้าร้อยกว่าเล่มนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เก็บนิตยสารนะครับผม Hobby Japan เวอร์ชันแปลไทยไว้ตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มหกสิบนะครับผมแล้วก็เลิกวางจำหน่ายไปเพราะว่า ไม่รู้เหตุผลอะไรก็ตามแต่ว่าคิดว่าคนจะซื้อน้อยแหละเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นจุดขาลงของนิตยสารหรือว่าหนังสือแล้วนะครับผมก็มีหลายๆอย่างที่เลิกลากันไปนั่นเองคำทำกำไรไม่ได้คนซื้อน้อยยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าพี่ชินก็ซื้อเก็บทุกเล่มจริงๆนะครับผมไม่ได้สมัครสมาชิกด้วยนะขยันเดินไปแล้วหนังสือซื้อเก็บทุกๆทุกๆทุกๆสัปดาห์นั่นเองครับผมออกเป็นลายและลายปักหรือว่ารายเดือนจะไม่ได้แล้วแต่คือเล่มแรกมันขายปีสองพันสิบสองนะครับแล้วผมซื้อจนถึงปีสองพันสิบเจ็ดอ่ะคือซื้อเป็นเวลาห้าปีที่ซื้อมันมาเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกภูมิใจมากเพราะในนี้ก็จะมีข้อมูล gundam แน่นปึกๆทำไมปกเป็นกอซิลล่าวะช่างมันเถอะนะครับผมอ่ะข้อมูล gundam แน่นปึกมากๆนั่นเองก็เลยเป็นแบบอะไรที่ชอบมากมีเรื่องราวมีแบบเทคนิคการทำสีอย่างเงี้ยคือก็เสียดายที่ที่มันจบนะครับผมแบบไม่ไม่ได้ไปต่อนั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นพวกหนังสือเกี่ยวกับอ่าพวกอ่าคัมภีร์ดัดแปลงกันพาอย่างเงี้ยอ่ามือใหม่หัดต่อเงี้ยที่แบบซื้อมาอ่านวิธีทำนะครับผมหนังสือรวมข้อมูลต่างๆนะครับผมอ่าหนังสือรวมข้อมูลหุ่นซูเปอร์เซนไทซึ่งไม่ได้ซื้อเล่มใหม่นะครับอันนี้ของปีเท่าไหร่วะมันสุดมันสุดที่โกไคเจอร์อ่ะแล้วก็หนังสือดันบอลเซนกิที่พี่ชินชอบมากเหมือนกันนะครับผมเราซื้อมาเป็นวิทยาทานแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นดองการ์ตูนเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีที่เก็บนะครับผมกาโร่บ้างเอาคอเรียนอีโวบ้างมาฮิเมะบ้างเงี้ยทำไมทำไมทำไมตอนหนึ่งมันความใครมาหยิบอ่านนะครับผมอ่าอย่างเงี้ยก็จะมีการ์ตูนดันบอลเซนกินะครับผมซึ่งผมไปซื้อมาจากสะพานเหล็กนั่นนะว่าของก๊อฟนะครับแปล นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอ่าทั้งหมดนะครับผมของห้องพี่ชินนั่นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับหนังสือการ์ตูนทั้งเก้าร้อยกว่าเล่มที่พี่ชินมีนะครับผมบางเล่มก็มีคุณค่าทางจิตใจกับพี่ชินมากบางเล่มก็อาจจะไม่รู้จักบางเล่มก็อาจจะดักแก่กันแน่นอนนะครับผมเพียงแต่ว่าอยากจะบอกคือพวกนี้มันเป็นเหมือนกับอาของสะสมนะครับคือบางคนเอ้ยมันก็เป็นแค่เศษกระดาษมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยแต่พี่ชินขอบอกมาเลยว่าพวกเนี้ยมันมีคุณค่าทางจิตใจของเรามากนะครับคือแบบสำหรับตัวพี่ชินเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องราวหลายๆอย่างจากหนังสือการ์ตูนพวกนี้นะครับกล้าบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดไม่ได้มีหนังสือการ์ตูนพวกเนี้ยที่อ่านมาอาจจะไม่มีพี่ชินอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอฝากทุกคนไว้เกี่ยวกับเรื่องของการอดิเรกไม่ว่าจะเป็นการเล่นการ์ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านการ์ตูนนะครับการติดตามนิยายการดูภาพยนตร์ยังไงแล้วแต่พวกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ทุกอย่างนะครับผมอย่าไปคิดมากในเรื่องของคำคอรหาต่างๆนะครับเราทำในสิ่งที่เราชอบและไม่ทำให้เดือดร้อนใครแล้วก็ไม่เสียการเรียนอันนี้สำคัญถ้าคือถ้าไม่เสียการเรียนไม่เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์เรามีการหมุนเงินเก็บอะไรมันก็ไม่มีปัญหาครับดังนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมจงมองในแง่บวกไว้นะครับผมแล้วก็สู้ชีวิตต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนเนี่ยมาดูคลิป special กันแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากแชร์นะครับฝาก subscribe ช่องพี่ชินด้วยนะครับผมเพราะช่วงนี้เนี่ยคนดูน้อยเหลือเกินนะครับถ้ายังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันต่อคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย